นึกอยู่นานว่ามันเหมือนอะไรอ๋อมัน เอาอย่างนี้ จริงๆคือใยขัดตัว ใช่ เป็นใยขัดตัวที่นี่นะคะ แบบวิงวิงด้วยนะคะมันแบบโฮโลแกรมเวอร์อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นอกจากจะเป็นใยขัดตัวได้แล้วนะคะ คือ แบบ เวลาเราอาบน้ำมาผมแล้วก็แบบเปียกเนาะว่าผมเรายาวไปถึงตูดเลยนะคะ แล้วก็มัดผมได้ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเนี่ย กำไรเวอร์มากพศเฮ้ยบ้าเปล่า อะไรมาเวอร์บ้าเปล่า ไม่ไหวกินซีนนะบ้า บ้า ไม่เวอร์เลยนี่คืออันเล็กที่สุดในบ้านนะเนี่ย เล็กนะเอาอะไรมาเวอร์อะ ยางมัดผมในถุงพลาสติก เล็กก็เล็ก ชื่อโกโก้แต่ชีวิตกีกี บอกอาบน้ำเถอะกำไรอะไร ไม่ใช่หมวกอาบน้ำไม่ใช่หมวกอาบน้ำไหม เธอบูลลี่ที่มัดผมฉันเหรอโกโก้ ฉันจะไม่ให้เธอ เข้าบ้านใช่ไหม ใหญ่ขัดตัว นึกอยู่นานว่ามันเหมือนอะไรอ๋อมัน เอาอย่างนี้ จริงๆคือใยขัดตัว ใช่ สารพัดประโยชน์กันนะเราเนี่ย ไลฟ์เสร็จคืออาบน้ำต่อได้เลยใช่เราบอกแล้วว่าคือไลฟ์เสร็จแล้วเราจะอาบน้ำนอนแล้วเราเป็นเด็กอนามัยคือ เรานอนดึกไม่ได้อะคือจริงๆตอนนี้เราก็เลยเวลานอนมาแบบ2 ชั่วโมงแล้วอะ โดนแม่ค้าหลอกแล้วโกโก้ ฉันโดนหลอกอะเนี่ย คือฉันจะซื้อยางมัดผมแต่จริงๆคือฉันได้ใยขัดตัวมา CF ค่ะแม่ค้า เนี่ยค่ะคือเป็นรุ่น limited เลยนะคะก็คือเป็นใยขัดตัวที่นี่นะคะแบบวิงวิงด้วยนะคะมันแบบโฮโลแกรมเวอร์อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็นอกจากจะเป็นใยขัดตัวได้แล้วนะคะคือ แบบ เวลาเราอาบน้ำมาผมแล้วก็แบบเปียกเนาะว่าผมเรายาวไปถึงตูดเลยนะคะแล้วก็มัดผมได้ มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเนี่ย มีใครพบเป็นไหมคะวะ ไม่มีค่ะไม่มีเพราะอะไรไม่ขัด ถ้าเราขัดเราก็จะมีขี้ไข่ <laughs> ถ้าเราขัดเราก็จะมีขี้ไข่ออกมาแล้วถ้าเราไม่ขัดเราก็อุ๊ยไม่มีขี้ไข่ เนี่ยดีมากๆเลยนะคะสารพัดประโยชน์แบบ 2 in 1 นะคะ ส่งฟรีได้ไหมคะพอดีบ้านไกลอุ้ยยิ่งบ้านไกลยิ่งต้องคิดค่าส่งแพงค่ะคุณพี่ช่วงนี้มันแบบ เงินทองอะมันหายากอะค่ะคุณพี่มันแบบออกไปทำงานข้างนอกก็ไม่ได้นะคะ จะมาแบบค่าส่งฟรี ก็ไม่ได้ป่ะอยู่ดาวอังคารหนู48วิ่งใกล้กันค่ะดิฉันอยู่ดาวพุธใกล้ๆไม่เป็นไรค่าส่งไม่ค่อยแพงนะคะอุ๊ยจบเพลงแล้วค่ะเราวันนี้แม่ค้านะคะคุณต้องลาไปก่อนนะคะวันนี้สำหรับวันนี้นะคะนาคุณกันเองอุ้ย เราซื้อเองเลยค่ะน้องค่ะน่าจะมี <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้วันหน้าเดี๋ยวแบบมาเปิดให้ CF ของ นะคะ บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายโกโก้จะไปไหนก็ไปบ๊ายบายกีกี้ไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบายฝันดีครับฝันดีกีกี้ ไปโกโก้จะไปไหนก็ไปรีบๆไปเลยโกโก้ ไม่อยู่ไม่ต้อง ไปรีบไป
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด